เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นอัดคลิปลงเน็ต
ขณะนี้มีวัยรุ่นสองตัว กำลังส่งสายตากันพุ่งปิ้งปิ้ง มีหมาโผล่มาอีกหนึ่งตัว
เรียกตัวเหมือนหมาเลยอ่ะ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆนี่กำลังปากแปรๆอยู่
เกี่ยวอะไรกัน แต่ได้คอ
นะฮะใช่ไหม ฮะใช่ไหม ไม่ใช่หมาเลยหันหน้ามาดูสิว่าใช่หมาเหรอ
ใช่
ไงดูสิใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่หมาค่ะเป็นคน
เนาะจนคนเหรอ
แต่ใส่เสื้อลายเสือ
นี่แหละปากแปรไหม
ไม่แปล
ไม่แปรเหรอ
แต่พูดบ่อยเฉย
อ่า ไม่เอา